พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเช้าวันใหม่เราเริ่มต้นด้วยพระคำนำพระพรจาก พระคริสตธรรมคัมภีร์วิวรณ์บทที่สองข้อสิบดังนี้ พระวิญญาณตรัสว่าจงมีใจมั่นคงอยู่ตราบเท่าวันตายและเราจะมอบมงกุฎแห่งชีวิตให้แก่เจ้า อาเมนหัวข้อเรื่องในเช้าวันนี้เก้าอี้สามขา <coughs> เมื่อเป็นเด็ก ผมเติบโตมาในไร่แห่งหนึ่งที่รัฐมินนิโซตา ผมต้องรีดนมวัวทุกวันและดีใจที่ใช้เวลาไม่นานนักก็สามารถนั่งบนเก้าอี้สามขาเป็นฐานทำงานได้อย่างมั่นคง เพราะเป็นคริสเตียน เราจำเป็นต้องมีรากฐานที่มั่นคงแข็งแรงจึงจะสามารถทำงานเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าได้ทุกวัน รากฐานที่ว่านี้เป็นความเชื่อที่มาจากพระคัมภีร์ คุณลักษณะสามประการของพระเจ้าเป็นเสมือนเก้าอี้สามขาอันเป็นรากฐานมั่นคงและแข็งแรง ของผมคือพระองค์ทรงเป็นความรักซึ่งปรากฏในหนึ่งยอห์นบทสี่ข้อแปด ทรงเป็นความบริสุทธิ์ปรากฏในเลวีนิติบทสิบเอ็ดข้อสี่สิบสี่ และทรงเป็นพระวิญญาณปรากฏในยอห์นบทสี่ข้อยี่สิบสี่ ถ้าเราให้น้ำหนักที่คุณลักษณะอันหนึ่งอันใดของพระเจ้าแล้วตัดคุณลักษณะอื่นๆออกไป เราจะเราจะรื่นและล้มลงแน่ๆ การเน้นที่ความรักของพระเจ้าเท่านั้นอาจจะทำให้เราเผลอไปในอารมณ์อ่อนไหว ถ้าเน้นที่ความบริสุทธิ์ของพระองค์แต่อย่างเดียวอาจจะทำให้เรากลายเป็นคนเคร่งครัดธรรมบัญญัติ และชอบตัดสินความผิดคนอื่น ผู้เน้นถ้าเน้นที่พระวิญญาณของพระองค์อย่างเดียวก็จะกระตุ้นให้เรารับใช้แต่ก็จะร้อนรนเกินไปจนทำให้เราไม่เห็นความสำคัญของแรงสนับสนุนที่มาจากความรักและความบริสุทธิ์ของพระเจ้า ภารกิจของเราในโลกนี้นั้นยาวนานชั่วชีวิต พระธรรมวิวรณ์บทที่สองข้อสิบกล่าวว่าจงมีใจมั่นคงอยู่ตราบเท่าวันตายและเราจะมอบมงกุฎแห่งชีวิตให้แก่เจ้า การได้รับแรงสนับสนุนจากความรักจากพระวิญญาณและจากความบริสุทธิ์ของพระเจ้า จงทำให้การเดินทางสู่เป้าหมายของเราเป็นไปได้ เราอธิษฐานเช้าวันนี้ด้วยกันครับ พระเจ้าผู้ทรงพระคุณโปรดเปิดใจของข้าพระองค์ทั้งหลายออกรับความรักพระวิญญาณและความบริสุทธิ์ของพระองค์ทุกวันเพื่อจะได้เติมพลังในการขยายแผ่นดินของพระองค์ไปได้ทุกแห่งหน ในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน ข้อคิดสำหรับเราวันนี้ ความเชื่อของเราตั้งมั่นอยู่บนความรักพระวิญญาณและความบริสุทธิ์ของพระเจ้า อาเมน